สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ตู่พาทุกคนมาทำ มิลค์ช็อกโกแล็ตเอแคล์ทุกคนค่ะ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะไปทำไส้นะคะ เราก็จะมาทำตัวเอแคร์ก่อนนะคะ ก็คือส่วนของเปลือกนั่นเองทุกคน มาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ว่าเราใช้อะไรบ้างทุกคน ตัวแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนยชนิดจืดนะคะ ทุกคนค่ะ เราใช้ยี่ห้ออาราวารี่นะคะ เป็นเนยจืดนะ เนยสดนะคะ แป้งเค้กค่ะ ตัวนี้จะเป็นแป้งเค้กยี่ห้ออะไรเอ่ยพี่นิด
แป้งเค้กจ้า
ยี่ห้อ
Bake with Aun
Bake with Aun ทุกคนค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไข่ไก่เบอร์หนึ่งนะคะ น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลทรายขาว ผงฟู แล้วก็เกลือค่ะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นเลยทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผัดแป้งกันก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะเปิดเตาแก๊สเลยนะคะ ทุกคนค่ะ บางคนก็ทำเป็นแล้วเนาะเปลือกเอแคร์ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ หลังจากนั้นทุกคนก็เทน้ำเปล่าลงไปค่ะ อ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ใช่จ้าแล้วก็ตามด้วยเนยนะคะ
อืม
เนยจืดนะคะทุกคน
โอ้เป็นไง
ก็จะมีน้ำตาลทุกคนค่ะ
อ๋อ อันนี้คือเราใส่ผสมรวมกันเลยใช่ไหมคะ
เราจะต้ม ใช่พี่นิดเราจะต้ม เนยให้ละลายก่อนนะ
อ๋อ
เห็นไหมเนยของเรายังจะเป็นก้อนอยู่เลยทุกคนค่ะ
ค่ะ มาไม่ทันค่ะทำอะไรคะตอนนี
เราก็จะเท วันนี้ตอน้นี้เรากำลังผัดแป้งนะคะ
อ๋อ
ผัดแป้งตัวตัวเอแคนั่นเองทุกคน ทำไมชอบพูดว่าตั๋ว แล้วก็ใส่ผงฟูค่ะทุกคนค่ะ
<laughs> ตัวเอง
จังหวะนี้ทุกคนต้องผ่อนแก๊สด้วยนะ ไม่งั้นมันจะไหม้ก้นกระทะนะคะ
ใช้แป้งอะไรเหรอคะคร
ตัวนี้เราใช้เป็นแป้งเค้กนะคะ
ู
ยี่ห้อ Bake with Aun นะคะทุกคนค่ะ
อ้าวตอนนี้ Bake with Aun เขามีแป้งแล้วเหรอคะเชฟ่ตู่
อ๋อ ใช มีทั้งแป้งสาลี มีทั้งแป้งเค้กทุกคน
ว้าว โอ้โห คือทุกคนค่ะ คือไม่ต้องไปยุ่งยากซื้อแบบหาวิ่งหาซื้อแบบบางทียี่ห้อที่เราต้องการ
ใช่ นี่พี่นิด ตอนนี้แป้งของเราได้แล้วนะคะ ทุกคนไม่มีเม็ดสีขาวและเราก็ปิดเตาแก๊สเลยค่ะ
ดูยังไงคะเชฟตู่ว่าแป้งได
นี่ใครคะเนี่ยมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นใช่เป็นฝ้าบนเนี่ย
้ เป็นฝ้าใช่ไหมคะอ๋อ แบบนี้ค่ะทุกคนค่ะนี่
ใช่นี่
เป็นแบบขาวๆติดกระทะแบบนี้
ใช่ มาที่พี่นิดทีนี้เราก็จะมาตีแป้งนะคะ เราก็
เชฟตู่ค่ะ ถ้าไม่มีกระทะเทฟลอนเราสามารถใช้กระทะอะไรได้บ้างคะ
ว่า ก่อนเราจะตีเราไปวอร์มเตาก่อนไหม
อ่า
อ่าโอเคทุกคน เราระวังเตะอันนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะวอร์มเตาก่อนนะคะทุกคนค่ะ เอแคของเราเราจะอบไฟบนไฟล่างหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ไฟบนหนึ่งร้อยแปดสิบ ฟังก์ชันบนล่างเราก็หมุนมาที่ไฟล่างก็หนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกันเราก็หมุนมาที่ stay on ทุกคนถ้า stay on อ่ะมันเราจะไม่ตั้งเวลานะคะเราจะดูที่นาฬิกาเอาตัวนี้เราจะอบประมาณ
อ๋อ
สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีนะคะเราเทแป้งเอแคร์ไปแล้วทุกคนเราก็เปิดไปที่เบอร์หนึ่งค่ะ อ่า ตัวนี้เราจะตีให้เขาไล่ความร้อนออกก่อนนะคะเราค่อยใส่ไข่ฟองแรกนะ อ่า
ตีเพื่อไล่ความร้อนนะ
ใช่
สวัสดี
อันดับแรกเราก็เทฟองแรกไปเลยค่ะ
เชฟตู่คะทำไมเราต้องใส่ทีละฟองคะ
ป้องกันเอแคร์ของเราเหลวพี่นิดถ้าสมมุติว่าเราตอกลงไปทีเดียวสามฟองเนี้ยมันอาจจะเหลวได้นะคะพอเหลวแล้วมันก็แก้ปัญหาไม่ได้ถ้าเราเอาแป้งมาเติมทุกคนคะก็มีค่าเท่าเดิมมันไม่ขึ้นให้เรา
อ๋อ
เพราะว่าเคยทำมาแล้วนะคะโอเค
ค่ะ
เราก็ตีต่อค่ะ
สวัสดีสองร้อยสิบสามท่านค่ะ
สวัสดีค่ะเราก็ใส่ฟองที่สองลงไปค่ะ
ใส่ทีละฟองนะคะวิธีการตีเอแคร์นะคะ
อ่า
อ๋อ
ใส่ฟองที่สามค่ะ ไม่ต้องตีนานนะประมาณนี้นะคะ
โอ้ตีแป๊บเดียว
อันนี้ถือว่าใช้ได้ใช่ค่ะ โอเค
สวัสดีสองร้อยห้าสิบเก้าท่านค่ะ
ทีนี้ สวัสดีค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาออกจาก เสียดายนะพี่นิด
อ๋อ ขอดูหัวบีบใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะ
อ่า นี่ทุกคน หัวบีบเราใช้ตัวนี้นะคะแปดแฉกนะคะหรือไม่คนไหนมีสิบก็สามารถใช้แบบเป็นสิบแฉกได้เลยนะคะเราก็จะบีบตัวนี้เราจะบีบประมาณสิบเซนนะคะกะเอาเลยนะพี่นิด
นี่นะ อื มอ่ะทุกคนค่ะ ถ้าใครยังไม่ชำนาญก็เอาไม้บรรทัดมาวัดก่อนนะคะ
ใช่ สอง สาม อ้าวโอเคทุกคนทีนี้เราก็จะเอาเข้าอบนะคะเดี๋ยวเราบอก
บนถาด บนถาดรองอะไรคะ
ตัวนี้เราใช้เป็นแผ่นรองอบสีน้ำตาลนะคะตัวนี้จะเป็นแผ่นรองอบเคลือบเทฟลอนทุกคน
อ๋อ
ทุกคนสามารถไปหาซื้อที่ร้านเบเกอรี่ได้เลยนะคะ มันยังค่ะวันนี้ <laughs> ทีนี้เราจะอบไฟบนไฟล่างนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ อบแบบปิดพัดลมอบประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีนะทุกคน โอเคทุกคน
ใช่จ้า
ทีนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการทำช็อกโกแลตมิลค์นะคะ ทุกคนคะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนว่ามีอะไรบ้างเนาะพี่นิด
ค่ะ
ตัวแรกนะคะที่เราใช้ตัวนี้จะเป็นนมสด เราใช้ยี่ห้อเมจินะคะ ชนิดจืดนะคะทุกคน กลิ่นวานิลาค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะทุกคน น้ำตาลทรายขาว เกลือ ตัวนี้จะเป็นดาร์กช็อกโกแลตหรือไม่เขาเรียกว่าเป็นช็อกกระดุมนะคะ แล้วแต่เราเลยเราจะใช้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้หมดเลย ตัวนี้น่าจะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือไม่ก็ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันมีหลายแบบอะทุกคน แต่ถ้าทุกคนใช้เป็น
ค่ะ
เจ็ดสิบ หกสิบ อย่างเงี้ยมันก็จะเข้มขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันก็จะมีความขมขึ้น ไข่แดงสองฟองค่ะ พี่นิดทีนี้เราก็จะมาผสมกันเลย
ค่ะ
เราจะเหลือตัวนี้ไว้นะ ไอช็อกโกแลตกับไอช็อกกระดุมอ่ะ เราอย่าเพิ่งใส่
ค่ะ
เราใส่ไข่แดงลงไป
อ่า
น้องปอพี่ขอกระชอนหน่อย
คุณอรพินสวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่า สวัสดีค่ะคุณอรพิน
อ่าแป้งที่อ่าใช้แป้งของอะไรคะ
แล้วก็น้ำตาล ตัวไหนคะ
แป้งเมื่อกี้ค่ะที่ผัด
อ๋อ เราใช้แป้งยี่ห้อ Bake With Aun นะคะทุกคน
อ๋อ
ทุกคน Bake With Aun เขาจะมีแป้งแล้วนะพี่นิด
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วเราก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ อ่า แล้วก็ตามด้วย นมสดค่ะ พี่นิดแค่ทำแค่นี้ก็หอมแล้ว
ใช่
อ่า
ค่ะ
ใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะทุกคน ว่าแล้วแป้งข้าวโพดนี่ก็น่าจะมีเนาะพี่นิดเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะคุณฮาริมะค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเคทุกคน เอาอันนี้ออกไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมากรองก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อที่เราจะให้ไส้เอแคร์ของเรามันเนียนนะคะ บางคนต้องแปลกใจอยู่แล้วว่า เอ๊ะ ทำไม มันเป็นสีนี้ ทำไม ทำไมเวลาเราผสมออกมาแล้วเป็นช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย
อื
อ่า
ม แป้งมีขายหรือยังคะครูตู่คะ
ยังค่ะ รอสักครู่นะคะ มามามาอย่าเพิ่งไป อ่ะ โอเค ทีนี้เราก็จะเปิดไฟกลางนะคะ
อ่าเปิดไฟกลางนะคะ
ทุกคนค่ะ อ่า
นี่เลยค่ะ
เราทำยังไงก็ได้ทุกคนค่ะ ไส้นี้เราไม่ได้เตรียมไว้ แต่ว่าเราจะหล่อเย็นแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นก่อนเนาะ
อืม
พอเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตีส่วนของวิปปิ้งครีมกันค่ะเนาะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม มันจะเป็นครีมคัสตาร์ดแบบนี้ค่ะ นี่
อ๋อโอ้เชฟตู่คือหอมมากเลยค่ะ
พี่นิดอ่า อยากกินไหมคะพี่นิด
ไว้
ต้องชิมแล้วแหละ
อยากกิน
เนี่ยทุกคนทีนี้เราปิดแก๊สเลยนะ เห็นไหม
<laughs> ค่ะ
คนพอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็เทช็อกกระดุมลงไปเลย
ค่ะถ้าใครไม่อยากใส่ช็อกกระดุมก็ไม่ต้องใส่อื
อ่ะ ก็ไม่ต้องใส่ เขาก็จะกลายเป็น
ม
เขาก็จะกลายเป็นคัตตาร์ดนะคะ
คัสตาร์ดไส้คัสตาร์ด
ทุกคนคะช็อกกระดุมตัวนี้นะคะ เวลาเราใส่อย่างเห็นไหม เราไม่ต้องเอาไปตั้งไฟอีกนะ เขามีความเรามีความร้อนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แป๊บเดียวก็ละลาย
โอ้
หอมช็อกโกแลตมากทุกคน อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องโอปอไปหล่อเย็นให้
ค่ะ
และทีเนี้ยทุกคนก็พากันมาตีวิปปิ้งครีมก่อน โอเค
จ้า
เนี่ย ทุกคนตัวนี้เชฟตู่จะใช้เป็นวิปปิ้งครีมเมจิ
อ่า
อ่า อันนี้น่ะ เวลาเราตีแต่งเค้ก เราต้องใส่น้ำตาลไอซิ่ง เหมือนกับใส่ร้อยละยี่สิบ
ค่ะ
วิปปิ้งครีมหนึ่งร้อยต่อน้ำตาลไอซิ่งยี่สิบกรัมเพราะว่าอะไรคะวิปปิ้งครีมตัวนี้เขาจะไม่หวานเลย
อ่า
จะมีความมันอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าวิปปิ้งครีม non-dairy ทุกคนไม่ต้องใส่ อันนั้นเขาจะมีความหวานในตัวอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
อ่า โอเค ทีนี้เราก็จะมาตีส่วนของวิปปิ้งครีมกันค่ะ อ่ะ เอาเข้าตู้เย็นนะลูกนะ
สวัสดีค่ะคุณวินั
สวัสดีค่ะ
ย
พี่นิดเนี่ย
อ๋ออันนี้พอพอไส้
เห็นไหม ใช่ ตอนนี้ไส้เริ่มเย็นแล้วนะคะ
ของเราเย็น จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ทีนี้มาพี่นิดเราจะมาตีวิปปิ้งครีมกันค่ะ
อ่า
เราก็เปิดเครื่องเลยแหมเพราะว่าอะไรคะ เขาถอดได้อ่า
อ่า
ทีนี้ทุกคนเอา เอาตัวอันนี้มาผสมกับไส้เราเลยค่ะ วิปปิ้งครีมนะคะ
อ่าอุ๊ยดูสิครีมขาวๆละมุน
ผสมกับไส้เลยค่ะ ใช่ พี่นิด
กับเนื้อช็อกโกแลตฉ่ำๆนะทุกคนค่ะ
อ่า ถ้าเรากลัวไม่เข้ากันเราก็ใช้เป็นเครื่องตีตีต่ออีกก็ได้นะ
โอ้โห ใช้วิปปิ้งครีมแบบผงได้ไหมคะ
น้องปอแสดงว่าไส้มันยังไม่เย็นดี
อ๋อ
อ่า ใช่ค่ะ
ไส้ต้องเย็นสนิทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องเย็นสนิทเลยนะทุกคน
อ๋อ
ใช้ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวพี่คนให้เข้ากันก่อน นี้จริงๆแล้วอ่ะ มันต้องเป็นสีเหมือนตัวนั้น เพราะว่าอะไรคะ
อื ม
ไส้ตัวนี้น่ะทุกคนขา มันเหมือนกับไส้ยังอุ่นๆอยู่
ค่ะ
และเราก็เอาวิปปิ้งครีมไปใส่เห็นไหม เขาก็เลยเป็นแบบนี้
อ่า อ๋อมันก็จะเป็นเหลวๆอย่างน่
อ่าใช
ี้
แต่ว่าเราสอดไส้เข้าไปได้เลยทุกคน
ค่ะ
มา พี่เนท พี่เนทเราจะ เราจะสอนเขาทำสักกี่ตัวดี เนี่ยทุกคนเราก็
นี่นะคะทุกคนสีของ
เจาะ
เอแคร์ ต้องได้ประมาณนี้นะคะ
ใช่ พี่เนทเจาะสามรูแล้วกันเขาก็จะพองขึ้นมาเองเห็นไหม
ค่ะ อ๋อทุกคนอย่าไปกังวลเลยนะคะถ้าตัว เอแคร์ ไม่พองเวลาเราบีบเข้าไปไส้เข้าไป
ใช่ อย่างนี้นะคะ
นี่คือเต็มคาราเบลไปเลยค่ะ
อ่า เนี่ยทุกคนจริงๆแล้วว่าน้องเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะพี่เนท
อ๋อจริงๆแล้วน้องเขาจะไม่ได้เหลวแบบนี
เพราะว่าอะไร ใช้่ เพราะว่าเรา
ไส้ยังอุ่นอยู่
ใช่ค่ะ ไส้ยังอุ่นอยู่นะคะ นี่
อ่า
มาพี่นิดเราก็จะตกแต่งด้วยอะไรคะ
อุ้ยผลไม้ก็น่ากินมากๆเลยค่ะ
เป็นบลูเบอร์รี่ก่อนนะคะ อุ้ยพี่นิดบลูเบอร์รี่เม็ดใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ตัวเท่า
อืม
นิ้วโป้งมือนี่
ฮะ เท่านิ้วโป้งมือพี่นิดเลยเหรอ
เอามันใหญ่มากค่ะ
อุ้ยเสียดายอ่ะทุกคนมันใหญ่มากอ่ะ
นี่
อืม โอเค ทีนี้เราก็จะมาหั่นสตรอเบอรี่นะคะทุกคน พวกผลไม้สดทุกคนหาซื้อที่แมคโครได้เลยนะ มีทุกอย่างนะคะแมคโคร
โอ้สตรอเบอรี่น่ากินมากค่ะ
ใช่พี่นิดดูสิ
นี่ อ๋อทุกคนเอาไปทำเป็นทางฮูลูนะคะ โอ้ย
เนาะพี่นิดเนาะ
น่าอร่อยค่ะ
ว่าเราต้องไปทำให้เด็กๆกินที่บ้านนะมั้งนี่
ใช่ค่ะเนาะ แบบโอ้โหเด็กๆชอบค่ะ
อืม
คนผู้ใหญ่ก็ยังชอบเลยค่ะ
อืม ประมาณนี้นะคะ
นี่
แล้วก็
เราจะหั่นสตรอเบอรี่เป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ
ใช่
สวัสดี สองร้อยยี่สิบสี่ ท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครมีคำถามอะไรสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ทีนี้ทุกคนขาพอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาแพ็คใส่กล่อง อันนี้ชิ้นหนึ่งเหรอลูก
ไม่แน่ใจว่าตัวเท่ากันหรือเปล่าแต่วางเฉียงเฉียงนะคะ
นี่ทุกคน ประมาณนี้นะคะ และเราก็ปิดฝาค่ะ
ว้าว พอใส่กล่องแล้วคือแบบดูแบบว่าหรูหรามาก
พี่นิดมันไฮโซมากเลยนะ แค่นี้ทุกคนขา ผู้คนคิดดูว่าที่คาเฟ่เขาขายเท่าไหร่ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้ใส่กล่อง แต่เขามาจัดใส่จานให้เราอะแค่ชิ้นเดียวนิด
ค่ะ ค่ะ
คิดดู
โอ้โห หรูหรามากค่ะ เชฟไดแอนบอกว่าน่าทานมากเลยค่ะ
อ่ะ ถ้าเราติดแบบนี้ อ่า ถ้าติดแบบนี้ก็ดูนะ ได้นะพี่นิด นี่ทุกคน
ค่ะ
หวังว่าทุกคนคงเอาไปทำตามนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากๆเลย ตัวนี้เป็นไลฟ์ที่ทุกคนสามารถเก็บ เขาเรียกว่าแชร์ไว้ดูย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
จ้า